สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 เมษายน 2565 นะครับ ที่เห็นอยู่บนรถซาเล้งนี้นะครับ เป็นตอเพชรนะครับตอเพชร คนไต้หวันเรียกพุทราชนิดนี้ว่า จ้วนมู่นะครับจ้วนมู่จ้วนแปลว่าเพชรนะครับ มู่แปลว่าไม้นะครับ ไม้ก็คือพูดง่ายๆก็คือตอเพชรนั่นเองนะครับ หรือ เราจะได้ยินว่า ฝรั่งหงจ้วนนะครับนะหงแปลว่าแดงจ้วนแปลว่าเพชรนะครับ เพชรตัวเดียวกันนี้นะครับจ้วนมู่เนี่ยแปลว่าตอเพชรนะครับ ก็คือเป็น พุทราป่าที่ เกษตรกรไต้หวันใช้สำหรับทำตอนะครับ ใช้สำหรับทำตอนะครับ เนี่ยต้นกำลังสวยเลยนะครับ ตอเพชรนี่มาจากไหนนะครับ ตอเพชรนี่มาจากไต้หวันนะครับ เป็นพุทรา ล้างรากที่ ผมนำเข้ามานะครับ แต่ว่ามันไม่ติดนะครับ มันตายแต่ว่า ตอของมันยังอยู่นะครับ ไอตอพุทราป่ามันอยู่แต่ว่าตอพันธุ์ดีเนี่ยมันตายไปแล้วนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ยังมีเหลืออีกอยู่ในสต็อกนู้นนะครับ ในเมื่อต้นพันธุ์ดีมันตายนะครับ ผมก็เลยเอา ตอเพชรเนี่ยนะครับ เอาไปปลูกไว้นะครับ เพื่อที่จะ อีก2 ปีข้างหน้าเนี่ย ผมจะเก็บ เมล็ดมันมานะครับ มาเพาะ แล้วก็ทำตอเพชรนะครับ ใช้ตอเพชรชนิดพูดง่ายๆก็คือเราจะใช้ตอเพชรชนิดเดียวกันกับที่ไต้หวันใช้ในการ ทาบกิ่งพุทรา เบอร์ 11 เบอร์ 12 แล้วก็เบอร์ 13 ก็คือพุทราน้ำผึ้งพุทราน้ำอ้อยแล้วก็พุทราหิมะขาวนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ใส่สเล้งบรรทุกไปแล้วก็ไปปลูกที่ข้างห้วยนะครับ ข้างห้วยปลูกทิ้งไว้นะครับ อีก2 ปีข้างหน้าเราก็จะไปเก็บ เมล็ดมันนะครับ ในการทำตอเพชรเพื่อการทาบกิ่งพุทราไต้หวันสืบต่อไป ตอนนี้รถขบวนบรรทุก ตอเพชรของผม ติดลมเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห สภาพ ฝนตกนะครับ ฝนตกมาหลายวัน นี่ดูทาง จะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย จะไปถึงนาไหม <laughs> ยังอีกหนทางยังอีกยาวไกลนะครับ แต่ตอนนี้เรามาเข็นรถกันก่อนนะครับ มาคนเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ กว่าจะมาถึงได้นะครับ รถติดมากเลยนะครับ นี่น้ำเต็มคลองเลย อันนี้ก็ขุดดินนะครับ เตรียมลงเรียบร้อยนะครับ ปลูกตามลำห้วยนะครับ ยาวไปนู้นนะครับ อีก2 ปีเราจะมาเก็บเอาลูกมันไปเพาะเป็น ตอเพชรนะครับ ต้นหนึ่งก็จะปลูกห่างกัน4 ก้าวนะครับ ก็ประมาณ4 เมตรนะครับ เสร็จเราก็จะตัดกิ่งแขนงออกให้หมดนะครับเหลือไว้แค่ต้นละหนึ่งกิ่งนะครับ เป็นกิ่ง นะครับจะได้ไม่แย่งอาหารกันนะครับโตเร็วๆ ขุด3หลุมก็เมื่อยแล้ว อันนี้คนขุดที่แท้จริงมาแล้ว